นี่ฮะถึงพริกถึงน้ำแล้วครับ บอกว่าคือหัวจนครับมันต่ำไปหน่อยนะครับ มันเป็นเคล็ดลับครับนี่
อืมนี่เคล็ดลับนี่เคล็ดลับ
มันไงคืออย่างครับนี่ ครับกินข้าวล้ำนะกำข้าวเหนียวขนาดนั้น มาครับมาครับมาครับแกงผักปังกับทีมงานซุ้มเสียเมียขางลำปางหนาครับผม กูด้วยนะ กูครับ
ลิ้นแถมก็ดี
มาครับอยู่บ้านซักตำบลบ้านเอื้อมเนาะ ซุ้มเสียเมียขางครับซื้อจินส้มให้เขานี่
จับคนเดียวนี่
หึ
ไปพักฝังเลยครับนี่
ไม่แบบนี้กะเออกู้กันเนาะ
ครับแกงใส่จีนส้มเนาะมาครับจิ้มก่อนเนาะ หลับห้อยครับของห้องว่าหลับห้อยครับ
หลับห้อยหายไปจัดเมื่อนะครับขอของคำไอ้
อือหือยอดครับ
หลับห้อย
หลับห้อยครับ
เหมาะเออน้ำตาไหล <laughs> โบกแหลก <laughs> มาแล้วครับเชฟตัวแต้วนี่นะครับอันนั้นเชฟสำรองครับนี่ เชฟปิ้ว วันนี้ถึงเชฟครับไอ้นี่ครับถึงปอกครัว ลุงอาจครับวันนี้ ตุ้มยุ่มตำยำกันแล้วครับเจ้าของกินน้ำเขียว เจ้าของกินน้ำใส เจ้าของเขาพรรษา แกงผักปังฉลองต่อไหมครับจะได้ปังๆเนาะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งพวกวันเนี้ย เออ นี่ ดังไฟเอาเลยเอาใจครับเส้นปิ้ว จะโบกอะมือสั่นอ่ะ
นั่นครับ
งดเหล้าเอาใจเมียครับผมอะเสิร์ฟอย่างเดียวครับช่วงนี้นะ <laughs> เอา แกมือสั่นสักหน่อยละ อืม
กับแกมแกม
กับแกมอย่างดีนะครับ
อุ่นๆร้อนๆเลย
เราไล่ต้มนะครับกับแกมมานี่เบาบ้านครับเบาบ้านกินเจ๊ะเนาะ อืม อืมเบิ้งเหรอ เบิ้งอยู่นะ คนเมียงวันเฮาถึงขาดไดเนอร์นะครับนะปีบนี่นะครับเนาะหน้านี่เนาะ ปีบนอครับดูโอ้ นอต้มนี่นะครับเนาะ พอขอปรึกษากันแล้วครับว่าใส่อย่างก่อนใส่อย่างหลังนะครับเนาะ นี่คืออย่างครับนี่
หอม เกลือก่อน
หอมกับเกลือนะครับเนาะ
อืม แล้วก็พริก
แล้วก็พริกนะครับ
หมดแล้ว
ทำไมใส่ข่าก็
ใส่ครับ
ใส่ข่าแล้วกัน
มาสั่นสั่นใส่
เออใส่ข้านี่กะ
ครับ
ข้านี่ใส่กะข้าเนี่ย
เออใส่กันใส่ข้าว เมื่อกี้น้ำตาปังปึ๊กปึ๊กปึ๊กอะ
แปลกๆอย่างงี้
โบกแหลก ดู
อืม
อืมสมปากไว้ละเหรอ
อ่า หลับหอยเหมาะเลยเนาะหลับหอยเนาะ
อืมหลับห้อยหลับห้อย
แปลงสักเดียวเหรอ
ฮะ
แปลงสักเดียวเหรอ
เขาทานเนาะเดี๋ยวเอาพรรษาปะกันกำหลับห้อย นี่ใส่ยังไงไปก็ครับลุงอาจ
พริก
ใส่พริกนุ่มนะครับเนาะ
พริกนุ่มพริกนุ่มพริกนุ่ม
ใส่นักเผ็ดดีเนาะ
อืม
ป่าห้านะครับเนาะ
อืม
นี่ครับ
เยอะกะ เยอะกะ เตะเตะกินส้มพอเนาะ
ครับผม
อืม
สองโบกผมได้อุปมูลเรื่องเลย
พอจัดไงครับเลยเนาะ
ครับ
ข้างในอยู่เป็นจะได้เนาะ
ครับผมอ่ะมามาพอกันครับ
นี่ครับ เม็ดสองนี่มันจะห่อใหญ่หน่อยเนาะ
สองจานแล้วนะครับเนาะ
ครับ
อืมห่อใหญ่ๆตั้งไหนเป็นนะครับโอ้ได้อยู่นะ
อืม ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตะกี้มันหมูอ๋อมาพอควายวะครับ
กินหมูหมูควาย
มันแต่มัน
ห่อใหญ่เหมือนกันครับ จะใหญ่ตองหรือว่าจะใหญ่จีนครับ
ยังเป็นอันเนาะ <laughs> จินซุ่มหนึ่ง
เอ
นี่
อ
เทียบกันแล้วเทียบกันแล้ว
แทบแทบแทบครับเนี่ย งัวไทยแป้งกับหมูครับ
เอองัวไทยแป้งแต่หมูครับนี่นะ
หมูต้องเพไทยถูกครับ
ครับผมเขาใส่เนื้อสองเลยเนาะทั้งงัวทั้งหมูเนาะ
ครับใส่ใส่ทั้งสองเลยครับสอง
มีกี่ห่อนี่วะนี่สี่
สองแป้งเดียวนะ สี่ห่อครับ
พอเนาะ
สี่ห่อใส่หมดเลยป่ะ
สมมติได้กะ
เนาะใส่หมดเลยเนาะ
แล้วแต่แล้วแต่ช่างอ่ะเออแล้วแต่ข้างในอ่ะ
ใส่หมดเลยครับ ใส่หมดเลยเนาะ
ทั้งปางบ้านคำอ้ายนะครับเก็บมาแล้วครับ ตึงหยอดตึงดอกมาเลยเนาะ
ครับตึงดอกตึงดอกเนี่ย ปลอดสารพิษครับ
ต้องล้างมือเนาะแม่มเดียวเปล่าเปลืองปลาปลาไป
ครับล้างหมอก ที่ฝุ่นมันออกก็ครับเนาะ ไม่ได้ใส่ยุกใส่ย่าเนาะ
เออ
ลังเมียหันละนี่นะ
เออ
นี่มันแกมปากเจ๊กไม่หมด
ประธาน ประธานสุ่มนะครับ เข้าพรรษาครับผมพอแล้ว ยก
พอหรอพอก่อนหรอยังไหนพออยู่
คำแม่บรรดาละ
เขียว
ยกน้ำเขียวนะครับวันนี้นะประธานสุ่ม เข้าพรรษาครับนี่ ส้มปากแบงเนาะ
เอาหมอมาตั้งนะครับเนาะ
ตั้งมอรอไปก่อนนะครับเนาะ
เดี๋ยวลองมันโอ้จะคนครบไม่เคยไม่เคย
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อืม ถ้ามียังไปจับมาได้นะครับนี่นะครับถ้ามันนอนห่อนนะครับ
เป็นไงครับ เนี่ย
มือจะซุกครับ
มือลวกแล้ว ดู หม้อแบบนี้นะครับ หูเล็กหม้อหูเล็ก
มอหูเล็กครับเดี๋ยวเรามันเด็ดสักกำนอนเนาะ
บรรยากาศยามแลงมันครับสับกินควันกินนี่เนาะ เสียงนกเสียงกาห้องจ๊ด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 ครับโอ้สุดยอด พอคอลงอาจเป็นบอกว่าเอาชิ้นส้มใส่ก่อนครับข้าไม้ก็ว่าจะเอาพริกใส่ก่อนครับอ้าวเถียงกันจบละสรุปเอาชิ้นส้มใส่ก่อนเนาะ เอา
เดี๋ยวบีบีก่อนเนาะบีบีหมอกมันเป็นตินหมอกพอดีคำเลยครับเนาะครับ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยเอา
อ้าวมาแล้วพริกมาแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบันทึก
นั่น
น้ำกับผงชูรสอ่ะ
อืม
ครับผม
กระลำน้ำโคกเลยอ่ะ
ลำกับผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับนะ
เออ อืม
ถึงพริกถึงน้ำล้างครกเนอะ
นี่ สุดยอดอันเนี้ย
สุดยอดแล้วครับนะเออ
อืม
คน เข้าตา เนี่ยฮะถึงพริกถึงน้ำล้างครกครับ บอกว่าหัวจนครับมันต่ำไปหน่อยนะครับ หุ่นวายชาแนลครับวันนี้นะหุ่นวายครกกิ่งนะครับวันนี้นะ
มะกรูดเอาใส่
ในแกงครับ
ในแกงเนี่ย
แต่ว่า
ใส่ในนี่ก่อน
อืม
เอามาใส่ในพี่เลยครับ
อืมใส่ในนี้
อืมเป็นเคล็ดลับกันครับนี่
อืมนี่เคล็ดลับนี่เคล็ดลับ
ง่ายคืออย่างครับนี่ ครับ
เงินน้ำแข็งยางครับ
อืม
มือน้ำแกงมันเหนียวอะ
ผักปังมัน
เออมือมันยาง
มือมันยางครับ
อืม
เออนี่นะครับเคล็ดลับ
น้ำผักปังมันจะยางหน่อย
อืม
เคล็ดลับเด้อผมกับเคยหุ้มเลยครับมาเอาสูตรซุ่มเสียแล้วครับนี่นะ
อืม
ใส่บะคูดในผักไปเลยเนาะครับเนาะในผักปังไปเลยเนาะ
อืม
ใส่ไปเลย
อืม
ใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับเนาะ
อ่า
อืมหอมครับพี่น้องฮะดู
ใส่นี่ก็ผงนัวเนาะ
ผมรู้นะครับนะ
อันนี้มันจะเอามาอย่างนะ
ครับ
เอามาในผงมาแกง
<laughs>
มีประโยชน์เนี่ยนี่ฮะไปตองนักอ่ะ
นี่นี่นะ ที่เป็นให้ว่านักๆเนาะ
เพิ่นว่านักนี่มันมีประโยชน์แต่นะ
นี่ผมหม้อแกงเล็กนะครับอ่ะขับมาจะปรุงแล้วครับผม โอ้ชูรสนะครับนะ
หวานเดียวเนาะ เอาสองจานป่ะนะวันนี้เนาะมันมันมัน
แล้วแต่
ผมจะหลับจะซ่าแหละ
ครับมันจะรับจะซะ
อ่าโอเค
ขนาดนั้นสองจ้อนวะนะครับนะขนาดนี้นะอืมมักได้ครับ
อ่า อ่า
เดี๋ยว
โอเค
หมดแล้วเนาะ
อ่า
หอมขนาดครับโอ้
ครับกับกับพริกลาบก็มีประโยชน์นะครับนี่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 
นี่นะ ที่ลาบไม่อยากมากินแรงนะครับใจเซ็ตเอามาใส่ชูรสเนาะ
นี่ครับนี่ครับ ครับทั้งหมดแล้วนะ
ครับ พูดกับใส่เกลือเนาะไรวะนะ
ครับ
ไปงัดปลดเลยครับ นี่ฮะของกินส้มมีประโยชน์ตอนนี้ละ
อืม
ไป มาแล้วครับ
อืม
อืม
หอมโท หอมน้ำมะขูดนะครับเนาะ สูตรลับความอร่อยอย่างครับนี่ หมิ่นมอครับ <laughs> เอาใครจะเป็นคนจิ้มครับนี่
เดี๋ยว
ประธานประธานเนี่ยมา
ครับขอแล้วก็ขอ กันหน้าสักแป่งนะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้เด้อน้ำโขกนะ
เมื่อกี้น้ำเขียวเดี๋ยวนี้น้ำโคกเอาเอาปึ้งไปเนาะ
เขียวเขียวน้ำโขก
เนี่ยเอาปึ้งหมดแล้ว <laughs> ขาด
ยามแหละมันยามแหละ
สักปันครับเนาะเข้าภาษา
ครับกินข้าวล้ำนะกำข้าวเหนียวขนาดนั้น
อืม
อืม
หิบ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 กำหิบกำ
ดู
เมาแล้วครับ
<laughs>
เขาเน้นกับแกมเนาะกับเขาเนาะ
ครับ
อืม
อืม
โอเคลง
อืม
ดู เดี๋ยวตั้งอย่างจีนโซมหน่อยตั้งข้างปากนะ
เอาเอาตีมันเป็นเนี่ยเนี่ย
ตั้งข้างปากตั้งข้างปาก
มัน มันมีกระจิ้นส้มมาเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
นี่อันอันนี้ครับล้ำมาอันที่เป็นหน่วยๆนะครับนี่
เป็นอะไรล่ะ
อ่า
หน่วยๆเนี่ย
อืม
เออล้ำเลยนะครับ
นี่
เอาพริกแดงครับ
ดู สุดยอดอ
นี่ผมืว่า
มกินข้าวล้ำได้เนาะ
อืม
คนอดปุ๊บอดตักกันด้วย
เอาน้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มผมไหมเออกับเขานี่
นี่ปอขอใหญ่ครับ
ฟัง
พอจะประชุมกันแล้วเนาะ
เออ
สูตรนะดูว่าขำแล้วเนาะ นี่ฮะ ทำหากินน้ำสมุนไพรนะครับเอากับแกมก่อนเราล่องด้วยน้ำสมุนไพรครับ ขอสักครู่ครับ เอาจิ้มก่อนเนาะเดี๋ยวจะหาว่า บดจิ้มให้หมดครับเนาะ
อ่า
หอมขนาดผมจะกลับน้อยนะ นี่ เอาน้ำสักหน่อยนะครับ โอ้เอามาเลย อืมอืม อืมส้มมากขนาดอืมหอมหอมน้ำมะกรูดประมาณ
อืม
อืม อืม
เอาพริกเอาพริกพริกพริก
กับพริกยังขมายวะน้อง พริกแดงครับหน่อย
เอาเอา
เอาหิมกำหิมกำหิมกำ
อืม
หิมกำกำ
เออแต่ว่าล้ำแต่หอม
ดู
อืมวันนี้ผ่านวันนั้นจางเกลือเนาะแกงเกลือม่วงนะอันเนี้ยสุดยอดครับ